การพัฒนาสายพันธุ์ปลากัด สิ่งสำคัญ ก็คือการเรื่องการผสมสี การสร้าง pattern ปลาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ยีนสีปลากัดกัน ยีนเด่นยีนด้อยยีนสีปลากัด ตามมาครับ ครับสำหรับเรื่องยีนสีปลากัดผมเคยพูดมาแล้วในคลิป แรกๆเลยช่วงที่ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ เรื่องยีนสีปลากัดแต่วันนั้นทำแล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่จบมีเด็กมากวนนะ วันนี้เรามาพูดถึงยีนสีปลากัดกัน อีกครั้งหนึ่ง แต่ค่อนข้างจะละเอียดกว่าของเก่านิดนึงดูของเก่าด้วยเพื่อประกอบในความเข้าใจของคลิปนี้ เป็นเรื่องยีนสีปลากัดเพราะว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญ ในการพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดทำการสร้างสีปลากัดใหม่ๆ เพราะว่า ยีนสีปลากัดเนี่ย มันสามารถ แสดงผล สีปลากัดสามารถแสดงผลสีประมาณ 1,000 กว่ารูปแบบ ของสี ซึ่งฟังดูแล้วเยอะแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองกันจริงๆแต่ละเฉดสีอย่างเช่นสีเขียวอย่างเงี้ยก็จะมีสีเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวใบตองเขียวนู่นเขียวนี่เขียวนั่นเป็น 20-30 เฉดอีก เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาดูว่า ยีนตัวไหนเด่นตัวไหนด้อย ซึ่งถ้า ปลามียีนเด่นเยอะ โอกาสที่จะสำแดง ไปทางยีนเด่นก็มีเยอะเหมือนกัน ส่วนยีนด้อย ก็อาจจะโดนยีนเด่นกลบเข้าไป ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สีเหลืองกับสีแดงเนี่ย ถ้าเอาเข้ากันเนี่ย รุ่นแรกออกมาปุ๊บเป็นสีแดง แต่สีแดงน่าจะ drop ลงมาหน่อย พอโดนยีนด้อยเข้าของสีเหลืองเข้ามายีนสีเหลืองเป็นยีนด้อยของสีแดงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไล่ step ให้ดูนะครับ เรื่องสีกันก่อน เรื่องความเข้ม อันไหนผมพูดก่อนก็คืออันนั้นยีนเด่นที่สุดอันไหนสุดท้ายคือยีนด้อยที่สุด ผมเคยพูดมาแล้วเรื่องสีปลากัดในคลิปแรกๆเลย คือผมจะแบ่งเป็น3ชุด นี่คือส่วนของผมเองนะครับผมจะแบ่งเป็น3ชุด ชุดแรกก็พวก เนื้อกับหนัง ชุดที่2ก็คือ เกล็ดก็จะแบ่งเป็น2ชุด เกล็ดสีด้านแล้วก็เกล็ดสีเงา เป็น3ชุด นี่คือชุดสี แล้วก็ ความเด่นของสีก็เริ่มจากถ้าเป็นชุดของเนื้อกับหนังนะครับเนื้อกับหนัง ก็จะประกอบด้วย สีดำ อันนี้เด่นสุด ดำเสร็จก็เป็นสีแดง สีแดงก็มีหลายเฉดสีอีกถ้าสีแดงค่อนๆไป เข้มๆเกือบดำนี่ก็คือก็เด่นถ้าแดงค่อนๆแบบ สว่างๆก็จะด้อยลงมาน้อยหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนั้นครับสีดำสีแดงสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีใส สีใสนี่คือด้อยสุดแล้ว นี่คือชุดของเนื้อกับหนัง นะครับบางตัวเนื้อใสหนังดำอันนี้ก็มี เนื้อแดงหนังดำก็มี เนื้อเหลืองหนังดำก็มีเนื้อส้มหนังดำก็มี หรือว่าเนื้อดำหนัง เนื้อดำหนังก็ดำเลยแล้วก็พวกเนื้อแดงแต่หนังไม่ดำหนังใสก็มี ก็คือ ในชั้นเนื้อนี่จะประกอบด้วยชั้นเนื้อกับชั้นหนัง ซึ่งบางตัวปลาบางตัวก็สำแดงในชั้นเนื้อออกมาอย่างตระกูลโค่ยโบราณพวกโค่ยสายมาร์กนะครับเนื้อจะสีใส แล้วก็ จะมี mark สีจุดๆเป็นสีแดงบ้างสีดำบ้าง ขึ้นมาเป็นจุดเป็นดวงเหมือนลายปลาคาร์ฟพวกนี้คือ นั่นคือการรวมตัวของเม็ดสี เอาคราวนี้มาพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเนื้อ พูดถึงเกล็ด กันก่อนเกล็ดก็จะมีเป็นสองฝั่งคือฝั่งสีด้านกับสีเงา เอาสีด้านก่อนสีด้านก็จะมีเริ่มจากสีเขียว สีเขียวเสร็จก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็เป็นสีเทาหรือไม่ก็เป็นที่เขาเรียกว่า steel blue อะไรพวกนี้นะครับคือด้อยมาจากสีน้ำเงินอีกทีหนึ่ง หลังจากสีน้ำเงินก็กลาย เป็น steel blue แล้วก็คราวนี้ก็จะกลายเป็นสีขาว หลังจากสีขาวขาวอ่อนอีกขาวอมชมพู พวกนี้จะเป็นขาวคือขาวจะค่อนข้างจะอ่อนมากถ้าเป็นเนื้อเหลืองก็จะไม่ใช่ขาวอมชมพูแล้วจะขาวแล้วออกเหลืองๆ แล้วต่อไปก็เป็นสีใส ใสก็คือจะมองไม่เห็นเกล็ดเลย เกล็ดจะมองทะลุไปถึงเนื้อถึงหนังเลย พวกอย่างเกล็ดสีใสนี่ก็พวกอย่างพวกตระกูล Super Red Super Yellow พวกนี้เกล็ดสีใส แต่ว่ามันก็จะมี อันนี้ เกล็ดสีขุ่นกับ สีด้านเมื่อกี้สีขุ่นแล้วนะ สีเงาก็ประกอบด้วยสีเขียว ครับเริ่มต้นสีเขียวเหมือนกันสีขุ่นก็เริ่มต้นจากสีเขียวสีเขียวคือยีนเด่นที่สุด ปลาที่เราเข้ากันส่วนมากบางทีเราเจอปั๊บที่เราเคยบ่นกันว่า เขียวทั้งคอกเอามาเข้ากันแล้วปั๊บเขียวทั้งคอก แสดงว่ามันมียีนเด่น มาก หรือบางทีทำแล้วเป็นตัวยีนด้อยนี่แหละแต่มันมีหลุดมาเป็นสีเหมือนปลาป่าเลยไอ้นั้นเขาเรียกว่าคืนเหล่า คือปลาคืนเหล่าก็คือแบบรุ่นลูกหลานเพื่อ เพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงอ่ะเพราะว่าสียีนยิ่งเด่นที่เท่าไหร่ก็ปลายิ่งแข็งแรงเท่านั้น ยีนยิ่งด้อย ปลาก็ยิ่งอ่อนแอเท่านั้น มันคือพยายามปรับตัวให้อยู่รอดในโลกนี้ครับก็คือกลับไปคืนเหล่า อันนั้นคือ การกลับคืนเหล่าอันนี้เป็นภาษาโบราณคนเก่าๆเคยพูดกันว่าปลาเขาเรียกปลาคืนเหล่าก็คือกลับไปเป็นสีมันปลาป่าก็คือ เกล็ดแดงเครื่องไอ้เกล็ดเขียวเครื่องแดงอะไรประมาณนั้นแหละครับทีนี้สีเงาเริ่มจากสีเขียวก่อนนะสีเขียวเสร็จ copper ในคอปแต่ละ copper ก็มีเฉดสีเยอะแยะ copper อมทอง copper อมแดง copper อมเทา copper อมน้ำตาล อะไรพวกนี้ครับ หลังจาก copper แล้วก็จะเป็น silver silver ก็คือพวก เป็นสีเงิน สีเงินเป็นพวก copper เหมือนกันแต่ว่าเป็นเราจะมองเป็นออกสีเงินเงินสีเงินครับสีเงินสีตะกั่วพวกนี้ครับเป็น silver หลังจาก silver ก็เป็นสีขาว สีขาวเหมือนกัน ฝั่งสีด้านก็เป็นสีขาวฝั่งสีด้านเขาเรียกว่าขาวโอเปก ขาวโอเปกก็คือขาวนวล ขาวนวลแต่ฝั่งสีเงาเป็นสีขาวเหมือนกันแต่เป็นเขาเรียกว่าขาว platinum white platinum พวกนี้จะเป็นขาวเงาคือพอ จะสะท้อนแสงเพราะว่าน้ำป๊อปป๊อปป๊อปจะสะท้อนแสงอย่างพวกปลาสีเดียวพวกตระกูล white platinum นะครับนั่นคือ มันจะมาจาก ฝั่งเกล็ดสีเงา พอสีขาวเสร็จหลังจากสีขาวเสร็จก็จะเป็นสีทอง สีทองก็พวก super gold ที่เราเห็นอยู่ไอ้ super gold นี่นะ ไม่ใช่เกล็ดเป็นสีทองนะครับ มันคือเกล็ดสีจริงๆแล้วมันคือสี copper เหมือนกัน แต่เป็น copper บางๆเหมือนกับถ้ายกตัวอย่างก็เหมือนกับเราใส่ แว่นกันแดดแล้วก็มี เลนส์ประหลอดอยู่ที่แว่นนะครับเป็นสะท้อนแสงใช่ไหมเป็นเหมือนเลนส์ประหลอดนะครับแล้วก็มันสามารถมองทะลุไปถึงชั้นเนื้อ ส่วนมาก super gold ตัวที่สีทองเข้มๆเนื้อจะเป็นสีเหลือง ตัวไหนสีทองอ่อนเนื้อจะเป็นสีใส เพราะว่าเกล็ดของ super gold นี่คือเกล็ดเป็นสี copper ใสๆ copper ที่สามารถมองทะลุไปถึงชั้นเนื้อทำให้สีชั้นเนื้อขับขึ้นมา คุณสังเกตหางพวกของ super gold อะนั่นแหละครับสีเกล็ดมันจะออกไม่เข้มมันจะออกเป็นแบบสี ทองจางๆนั่นคือ ชั้นของสีนี่คือสีทองแล้วต่อไปหลังจากสีทองแล้วก็จะเป็นสีใสเหมือนกัน นี่คือฝั่งของสี เงา นะครับนี่คือชุดสี3ชุดที่ผมพูดมา ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าที่ผมไล่มาจากสีเขียวจนไปถึงสีใสนะครับนั่นคือความเด่นแล้วก็ด้อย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 ลงมาทั้ง3ชุด ส่วนหนังก็หนังเนื้อก็ที่ผมไล่มาเป็นสีก็คือความเด่น เป็นชุดๆลงมาทีนี้มันจะให้เรา สังเกตดู ปลาของเราที่เราจะเอามาผสมกัน ยัง ช่วงนี้เป็นเรื่องของ ยุคนี้เป็นยุคของตระกูลโค่ย ตระกูลโค่ยก็ ทั้งนั้นเลยที่เราเห็นขายกันแต่เป็นปลากระแสส่วนมากอยู่ยุคนี้เป็นของตระกูลโค่ย ไม่ว่าจะเป็นโค่ย ธรรมดาเดี๋ยวผมไล่ตระกูลโค่ยให้ฟังนะมีโค่ยอะไรบ้างนะ โค่ยเลย คือโค่ยสายมาร์คโค่ยโบราณเลยโค่ย หลังจากนั้นเป็นโค่ยสตาร์ หลังพัฒนาจากโค่ยสตาร์ขึ้นมาเป็นโค่ยกาแล็กซี่ แล้วจะมีโค่ยนิโม่โค่ยนิโม่นี่คือพัฒนาจากโค่ยธรรมดาเหมือนกัน ไม่ได้มาจากสตาร์หรือไม่ได้มาจากกาแล็กซี่แยกมาต่างหาก แล้วก็มินิโม่พวกนี้ก็พัฒนาเป็นนิโม่กาแล็กซี่อะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นก็มีพวกใหม่ๆอย่างพวกแบ็กสตาร์แบ็กสตาร์นี่เป็นตระกูลโค่ยเหมือนกัน มันจะมีสายเลือดโค่ยอยู่ เป็นโค่ยแบ็กสตาร์ แล้วก็ พวกมุกทอง พวกนี้ก็เป็นตระกูลโค่ยเหมือนกันเป็นปลาสายใหม่ที่เพิ่งเกิดมาแต่ต้นกำเนิดของพวกมันก็คือ อย่างน้อยมีเลือดโค่ยประมาณสัก 50% หรือไม่ก็มากกว่า 50% แน่นอน เพราะฉะนั้น นี่คือตระกูลโค่ย นะครับ เมื่อกี้พูดถึงนั่นแหละครับยีนเด่นยีนด้อยแล้ว แต่นี่เมื่อกี้ผมพูดตระกูลโค่ยให้ฟังทีนี้ถ้าเราจะทำปลา อย่างกรณีกาแล็กซี่เนี่ย กาแล็กซี่ ถ้าเราเลือกกาแล็กซี่มาปุ๊บ บางตัว สวย ผู้สวยเมียสวยเข้ากันปั๊บ ลูกออกมาเขียวทั้งคอกมีหลุดกาแล็กซี่บ้าง 2-3 ตัว อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก นั่นคือ มันมียีนเด่นแฝงอยู่ ก็สังเกตดูว่ามันจะมีสีเขียวสีอะไรอยู่ข้างใน บางคนเอาพวก Black Star Black Star เลย Black Star แท้ๆเลยเอาเข้ากัน 2-3 รุ่นแล้วหลุดออกมาเป็น copper ก็มี พวกนี้จะมียีนแฝงอยู่ คือเขากดยีนเด่นพวกนั้นจากรุ่นต่อรุ่นพอลูกออกมาปุ๊บมียีนด้อยเขาเอาตัวยีนด้อยมาทำต่อ เอาตัวยีนด้อยมาทำต่อเอาตัวยีนด้อยมาทำต่อ จนมันด้อยจนไม่เหลือความเด่นของมันแต่มีความเด่นของมันแฝงอยู่แล้วพอถึงวันหนึ่งมันจะกลับคืนเหล่าของมัน คือมันพยายามจะแสดงให้มันเด่นที่สุดเพื่อจะ ให้มันแข็งแรงสุดเพราะฉะนั้นปลาพวก โบราณพวกปลาเขียวปลา copper พวกนี้ อายุจะยืนแล้วก็แข็งแรงกว่าพวกตระกูลโค่ยพวกตระกูลอะไรพวกนี้เพราะพวกนี้เป็นยีนด้อย มันคือยีนที่ว่าปลาที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว อย่างที่ผมบอกว่าบางทีทำไอ้เนี่ยทำไอ้ Black Star นี่แหละ ออกมาเป็น กาแล็กซี่เอ้ยออกมาเป็น copper ก็มีแสดงว่ามันมีเลือด copper แฝงข้างใน พวกกาแล็กซี่เหมือนกันก็มีเลือด copper แฝงข้างในอาจจะมีเหลือสัก 10% 5% อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการทำปลา คุณต้องแยกสีก่อน สีเนื้อ สีหนัง สีเกล็ด นี่คือวิธีการทำผม ผมดูปลาผมจะดูเนื้อหนังเกล็ด พอเกล็ด เกล็ดเงาเกล็ดด้านอีก เกล็ดเงา ลักษณะของเกล็ดก็จะมีแบบหนึ่ง เกล็ดด้าน ลักษณะของเกล็ดก็อีกแบบหนึ่ง เกล็ดเงาก็จะมีลักษณะของเกล็ด 2-3 แบบเหมือนกัน จะมีแบบเกล็ดหนา ถ้าเกล็ดหนาก็ทางเดินของเกล็ดส่วนมากจะเป็นแนวนอน ส่วนพอเกล็ดอัดกันไม่เยอะๆ กลายเป็นแบบคุณเคยเห็น copper แบบสีเกล็ดละเอียดเริ่มละเอียดไหม ทางเดินเกล็ดก็จะเริ่มเปลี่ยน อย่างเรื่องทางเดินเกล็ด มันจะมีแนวนอนกับแนวตั้ง อันนี้คือ ส่วนตัวของผมนะครับ ผมพูดถึงเรื่องส่วนตัวผม นี่คือแนวคิดของผมเอง ผมก็ไม่ได้ฟังจากใครมา มันจะมีแนวนอนกับแนวตั้ง เพราะฉะนั้น เราต้องการ pattern ปลากัดยังไง ให้มัน เป็นแนว เกล็ดจะเป็นแนวไหน เราต้องดู ให้ออก เพราะฉะนั้นการลงมือทำดีที่สุด แล้วก็คุณพยายามสังเกต คุณเวลาคุณผสมปลาทุกคอก ผมส่วนมาก ทุกคำตอบของผมคือปลากัด ผมจะไม่ค่อยมีใครสอนหรอกครับ ผมก็ฟังคนอื่นเข้ามา แล้วเอาวิชาของคนอื่นเนี่ยมาทดลองทำ แต่ทำแล้วก่อนทำผมจะตั้งคำถามก่อน พอตั้งคำถามเสร็จแล้วก็ลงมือทำ แล้วคำตอบที่ดีที่สุดก็คือปลากัด มันจะตอบเรามาเอง ว่า สมมติฐานของคุณอะถูกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ถูกขึ้นมาปั๊บมันเกิดจากอะไร เราก็มีคำถามต่ออีก นี่คือการทำปลากัด ในแบบของผม ผมจะใช้วิธีผมเป็นพวกประเภทนักทดลองกัน <laughs> ส่วนมากจะทดลองกันเละเทะหมดทิ้งกันแบบ กระจุยกระจายเลย ทีนี้ เมื่อเราเนี่ยแยกสีเนื้อหนังเกล็ดเราสามารถถอดออกมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดได้ ทีนี้เรามาทำปลาจะทำง่ายขึ้น ส่วนปลากัดที่เขาบอกว่าไม่มีเกล็ด จริงๆแล้วมันมีเกล็ดแต่เกล็ดมันสีใส และสีลอกล่ะเกิดจากอะไร จากสีเต็มๆเคยเต็มแล้วอยู่ๆก็มาใสปั๊บ เหมือนอย่างพวกกาแล็กซี่เนี่ยที่ส่วนมากกาแล็กซี่จะเห็นได้ชัด มาเล็กๆเขียวเลย เสร็จก็มาใส ใส แสดงว่าเกล็ดนั้น กลับมาเป็นสีใส พอใสเสร็จ สีเริ่มมาอีก แต่มาไม่เต็มทีนี้ มาเฉพาะ หัวบ้างหางบ้างกลางบ้างเป็น mark บ้างมาเป็นจุดๆบ้าง นั่นคือการสำแดงของยีนสีที่ฝังอยู่ในตัวปลา และก็ทางเดินของสีทางเดินของเกล็ด เพราะว่าเกล็ดชนิดนี้ สีสามารถแสดง ออกมาแนวนี้เกล็ดชนิดนี้สีแสดงออกมาแนวนี้แนวตั้งกับแนวนอนที่ผมพูดอะ แล้ว ถ้าสังเกตดีๆปลาสมมติอย่างพวกปลาที่ว่าแข็งแรงแข็งแรงอย่างเอาแบบ เหมือน copper พวกนี้เอาเข้ากันบ่อยๆเข้ากันเยอะๆเข้ากันเยอะสีหัวก็จะเริ่มลอก จากหัวลอกไปสีจากเกล็ดที่เคยเต็มอะเกล็ดที่เคยสีเต็มๆเป็นสมมติเราถอดเกล็ดมาหนึ่งเกล็ดจากสีเต็มปุ๊บสีจะเริ่มเล็กลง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  ขอบเริ่มใสเล็กจนหายไปหายไปจนมองเป็นปลาหนังตาข่ายคุณเคยเห็นไหมครับแบบปลาแฟนซีหนังตาข่าย หนังตาข่ายคือสีมันเริ่มหมดแล้วแต่ยังเหลือสีขอบๆให้เป็นสีดำให้เป็นรอยเป็นตาข่ายเขาเรียกพวกหนังตาข่าย พอหลังจากหนังตาข่ายเสร็จมันก็จะเป็นพวก ที่เขาเรียกเขม่า คราวนี้ตาข่ายพวกนี้ก็เริ่มไล่ออกมาปุ๊บเป็นเขม่า พอหลังจากเขม่าเสร็จก็กลายเป็นคลีนคือไม่มีก็จะเห็นสีเนื้อ เป็นการอัดแน่นของสี ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้น เรื่องสีปลากัดยีนเป็นตัวสำคัญยีนเด่นยีนด้อยที่ผมบอกยีนเด่นยีนด้อยตัวสำคัญ เราจะพัฒนาปลากัดนี่ถ้าเราเอาปลาตัวยีนเด่นๆเข้ามาเลยเนี่ยโอกาสที่มันไปทางยีนเด่นแน่นอน อย่างสมมุติคุณจะทำ Galaxy Copper Gold ชื่อยาวจังที่เขาเรียกกันทุกวันนี้นะ Galaxy Copper Gold คือ Galaxy ที่มีสี copper แต่ใส่คำว่า Gold เข้าไปให้มันดูหรูหราขึ้นจริงๆนะ Galaxy Copper น่ะ Galaxy Copper Gold ถ้าคุณเอา copper แรงๆเข้ามาแน่นอนเปอร์เซ็นต์ลูกออกมาเป็น copper เยอะ กว่าเป็น koi Galaxy Copper Gold เพราะว่ายีนทางฝั่ง copper มันแรงอยู่แล้ว ส่วนตัวไหนที่มันอ่อนแอเป็นยีนด้อยมันก็จะหลุดมาเป็นปลาสวยๆให้เรา เราสามารถเอามาทำพัฒนาต่อเพื่อจะให้มันด้อยลงไปอีก บางตัวก็ลอกนิดเดียวเราก็เอาตัวลอกนิดเดียวก็ลอกมากมาเข้ากันก็ได้มันก็ ลอกลงไปอีกด้อยลงไปอีกพยายามเอายีนด้อยเข้ามาข่มยีนเด่น เพราะฉะนั้นเวลาเราทำปลากัดบางครั้งเราก็ต้องใช้ปลาที่ว่ามียีนด้อย บ้างมาทำเหมือนกับปลาคัดทิ้งที่ผมเคยพูดในคลิปเก่าๆส่วนมากผมจะใช้ปลาคัดทิ้ง ถ้าในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆนะ เพราะผมจะเอาแค่ยีนแฝงเข้าไปเพราะมันแน่นอน สมมติพ่อเป็น copper เนี่ย copper จัดๆแม่ copper จัดๆมีลูกหลุดออกมาเป็นแบบพวก copper ไม่เต็มสูบแล้วเป็นดูแล้วเป็นปลาที่ต้องทิ้งแล้วพวกนั้นแหละครับผมจะเอามาพัฒนาต่อ เพราะว่ามันยีนมันไม่เข้มเกินไปมันไม่แข็งเกินไปเราสามารถ อัดยีนตัวอื่นเข้าไปได้ แต่ก็ธรรมดาเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็น copper ก็มี แต่เปอร์เซ็นต์มันก็จะเริ่มน้อยลง ความเข้มข้นมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นเรื่องยีนสี นี่แหละครับ ที่ผมพูดเรื่องยีนสีหลายครั้ง มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการพัฒนาปลากัด เพราะว่า ถ้าเจอเข้มๆกับเข้มๆเข้ามานี่แน่นอน มันไปไกลแน่ อย่างนี่ผมเคยทำอยู่ เอา blue black เลย blue black ลอก mark เหลือแต่หัวเหลือแต่หัวนิดเดียว เข้ากับ copper เลย copper เต็มๆ copper เต็มๆเข้ากันป๊บ เขียวทั้งคอก อันนี้เคยเกิดขึ้นแล้วกับผม ทั้งที่ว่า blue black แบบลอกแบบไม่เหลือเขา blue black แล้วดำหมดทั้งตัว มีนิดเดียวที่หน้าผากสีน้ำเงินนิดเดียว แต่คอก blue black เพราะผมรู้ปลาของผมเอง ผมเอาเข้ากับ copper ส่วนที่ออกมาเป็นปลาเกล็ดเต็ม มาเกล็ดเต็มๆมาเลย เขียวหมดเลย เขียวอย่างกับพวกปลาป่าเลยแหละ นั่นคือยีนเด่นของ copper มันมาผสมกับสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือสีรองมาจากสีเขียว เขียวน้ำเงินมันเป็นฝั่งด้าน ส่วนอีกฝั่งนึงก็คือ สีเขียว copper คือสีฝั่งรอง รองกับรองเข้ามาเด่นเลย แต่เด่นไปทางไหน เด่นไปทางเงา เพราะเราเอา copper เข้มๆ ส่วนฝั่งด้านมีบ้างหลุดบ้างเล็กน้อย ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนด้านๆมี แต่สีเขียวด้านก็มี แต่น้อย แต่ส่วนมากเป็นสีเขียวฝั่งเงาไปเลย เพราะว่า copper เต็มๆ ส่วนไอ้ blue black ก็คือ blue แต่ว่า blue อ่อนแล้ว ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามด้วยครับ ยิ่งกดแชร์มากก็ยิ่งดีครับ ช่วยกัน จะได้คุยกันเรื่องปลากัดกันบ่อยๆ ส่วนช่องทางนี้ผมจะทำให้บ่อยขึ้นมากขึ้น เพราะว่าช่องทาง Facebook นี่ผมก็เพิ่งโดนบล็อกไปใหม่ๆ ต่อไปเราก็มาทางช่องทาง YouTube ให้มากขึ้น อย่าลืมติดตามนะครับ ผมจะมีคลิปอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ